สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 127 นะครับ การประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นสิ่งที่ทุกคนมีความต้องการอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่านิยามความสำเร็จของแต่ละคนนั้นเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งคุณหมอเองก็เชื่อว่ามันอาจจะมีหลายเรื่องนะครับที่คล้ายคลึงกันอยู่ในนิยามของความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเรื่องใหญ่ๆในชีวิตแล้วก็ที่นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในอันดับต้นๆของชีวิตเลยเนี่ยคุณหมอว่าก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ เช่นอะไรบ้างนะครับ เรื่องของรายได้นะครับใครๆก็คงอยากที่จะมีรายได้ที่มากพอนะครับ ที่จะดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวของตัวเองได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีความวิตกกังวลนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ต้องการร่ำรวยแบบมหาศาลนะครับ แต่ก็ต้องเป็นรายได้ที่มันมีความปลอดภัยต่อการจับจ่ายใช้สอยแบบคล่องตัวนะครับ ไม่ได้ฟุ่มเฟือย แต่ก็ทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะมีเงินเก็บ เอาไว้ใช้ในยามที่จำเป็นหรือว่ายามที่เจ็บป่วยนะครับ เพราะว่ายามเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ เราอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อน มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือว่าคนในครอบครัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเก็บที่จะเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินของชีวิตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ แค่เรื่องของการมีรายได้ที่สร้างความสุขความปลอดภัยในชีวิตเนี่ยก็ดูจะเป็นเรื่องความสำเร็จที่สำคัญในชีวิตที่เราจะต้องให้ความสำคัญอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นผู้คนมากมายนะครับที่ต่างดิ้นรนที่จะทำงานเพื่อสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นจริงในแบบที่ตัวเองต้องการ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นับว่าเป็นความสำเร็จในชีวิตและไม่พูดถึงเลยในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระแสของคนยุคนี้นะครับมันเป็นความสนใจของคนรุ่นปัจจุบันเลยทีเดียว นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ ทุกคนอยากมีภาพลักษณ์ภายนอกที่ดี มีรูปร่างที่ดี ทุกคนเนี่ยกลัวความเจ็บป่วยนะครับ เพราะรู้ว่าเมื่อเจ็บป่วยแล้วเนี่ยมันเป็นความทุกข์รอบด้านเลยทีเดียว ตัวเราก็ทุกข์ยังไม่พอ คนรอบตัวเราก็ทุกข์ไปด้วยและในภาวะที่เราเจ็บป่วยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้อีกด้วยนะครับ บางคนเนี่ยเมื่อเจ็บป่วยต่อเนื่องเนี่ยก็มีผลกระทบไปจนถึงจิตใจ แล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็เยอะแยะไปนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในระยะยาวอีกด้วย การดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับ ทั้งในเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกาย การพักผ่อนรวมไปจนถึงการรับประทานอาหารเสริมเนี่ยที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากในปัจจุบันเนี่ยด้วยความเร่งรีบของการใช้ชีวิตรวมทั้งปัจจัยรอบด้านของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศ หรือว่าแม้กระทั่งโรคระบาดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกก็ได้นะครับ ทุกคนเนี่ยจึงหันมาสนใจเรียนรู้แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง การประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในด้านอื่นๆเลยนะครับเช่นการได้พาตัวเองไปเปิดโลกกว้างนะครับได้ไปในสถานที่ที่ตัวเองไม่เคยไปไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทั้งในประเทศเองหรือว่าต่างประเทศก็ตามนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้กับชีวิตเติมแรงบันดาลใจในการทำงานอย่างมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ได้เรียนรู้ชีวิตเพิ่มขึ้นในแง่มุมต่างๆเราจึงเห็นนะครับผู้คนมากมายที่ได้เดินทางนะครับเรียกว่าท่องเที่ยวกันทั่วโลกเลยนะครับและเชื่อว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับเราก็คงอยากที่จะพาตัวเองออกไปท่องเที่ยวในโลกกว้างเช่นเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของการประสบความสำเร็จในชีวิตก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่ได้รับการยอมรับได้รับเกียรตินะครับซึ่งสิ่งนี้มันเป็นความต้องการโดยธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ของทุกคนอยู่แล้วมันก็จะสามารถที่จะเติมเต็มความสุขและก็ความสำเร็จให้กับชีวิตได้นั่นเองนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีนิยามความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องอื่นๆอีกก็ได้นะครับที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของตัวเองเมื่อเรามาคิดดูว่าเราต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งๆที่ทุกคนก็รู้ตัว ด้วยตัวของเราเองนะครับว่าเราต้องการความสำเร็จในชีวิตแบบไหนแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมีผู้คนจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับที่จะต้องเดินทางค้นหาความสำเร็จให้กับตัวเองยังต้องต่อสู้กับชีวิตต่อสู้กับการทำงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพนะครับจนบางครั้งเนี่ยนะครับชีวิตก็ผ่านไปอีก5ปีผ่านไป10ปีหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นแล้วมันก็ยังไม่ได้พบกับความสำเร็จที่ตัวเองต้องการล้มเลิกไปบ้างยอมแพ้ไปบ้างทำทำหยุดหยุดบ้างไม่จริงจังบ้างนะครับบางคนก็เลยยอมจำนนแล้วก็ยอมรับสภาพของตัวเองขออยู่แบบเดิมๆไปดีกว่าคำถามก็คือว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมเราไม่สามารถพาตัวเองไปประสบความสำเร็จในแบบที่เราต้องการได้ ทั้งๆที่เราก็อาจจะบอกว่าก็เรามีแรงบันดาลใจแล้วนะ เราก็ตัดสินใจประสบความสำเร็จแล้วนะแต่เราก็ยังไปไม่ถึงในสิ่งที่เราต้องการซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอเองเนี่ยก็พบเห็นเป็นประจำเลยกับสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจเอมตา เรามุ่งมั่นเราตั้งใจเราตัดสินใจเรามีแรงบันดาลใจเราใส่ทุกอย่างลงไปทั้งหมดเลยแต่เราก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นไปบนฝั่งของความสำเร็จ มันเหมือนชีวิตเรายังต้องลอยคออยู่ในทะเลนะครับวันนี้นะครับทำให้คุณหมอคิดถึงคำคำหนึ่งนะครับที่เขาใช้กันในวงการภาพยนตร์คำนั้นก็คือคำว่า super objective นะครับตามตัวสะกดภาษาอังกฤษที่อยู่บนหน้าปกพอดแคสต์อันนี้เลยนะครับ Super Objective เนี่ยครับมันก็จะทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารออกมาให้คนดูเนี่ยสัมผัสได้ ตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะต้องมี super objective super objective คืออะไรนะครับมันคือจุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตของตัวละครตัวนั้นสิ่งที่ตัวละครตัวนั้นเนี่ยอยากเป็นจริงๆนะครับในชีวิตของเขา ถ้าตัวละครมี super objective นะครับมีจุดมุ่งหมายจริงๆสุดๆในชีวิตของเขามันก็เหมือนเขามีจิตวิญญาณที่จะสื่อสารออกมาให้คนดูเนี่ยเห็นได้แล้วก็สัมผัสได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวละครเนี่ยพบกับปัญหาและก็อุปสรรคตัวละครก็จะพยายามหนีหรือเรียกว่าเอาชนะกับปัญหาและอุปสรรคนั้นให้ได้เพราะที่สุดของการดูภาพยนตร์สักเรื่องของเรานั้นเนี่ยตัวละครคือจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบของภาพยนตร์ซึ่งภาพยนตร์ส่วนใหญ่ที่ดูแล้วกินใจคนดูมากๆเนี่ยมักจะอิงมาจากเหตุการณ์จริงมาจากชีวิตจริงของผู้คน ก็เปรียบเสมือนชีวิตของเราในวันนี้ถ้าเราเนี่ยนะครับค้นหาได้ชัดเจน ว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราเนี่ยมันคืออะไรเรามีความมุ่งมั่นเรามีจิตวิญญาณที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายอันนั้นเนี่ยให้มันได้เนี่ยนะครับคุณหมอว่าคุณหมอเองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นักสร้างภาพยนตร์เนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ลึกซึ้งในเรื่องราวของภาพยนตร์นักแต่ว่าสิ่งที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถนำมาประยุกต์นำมาต่อยอดแนวคิดการใช้ชีวิตแล้วก็การสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจเอมตา จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ objective ธรรมดาคือมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายธรรมดาแต่มันต้อง super super คืออะไร super ก็คือต้องสุดๆนะครับ ตัวละครหลักเนี่ยจะมีจุดมุ่งหมายแบบสุดๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและสิ่งที่ตัวละครหลักจะขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองให้ไปสู่จุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายนั้นให้ได้นั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมาจากปมด้อยในชีวิตมาจากสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์บางอย่างในอดีตแล้วมันสร้างความเจ็บปวดให้กับชีวิต แม้ในปัจจุบันเนี่ยความเจ็บปวดนั้นเนี่ยมันก็ยังตามมาอยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่อยากเจอกับความเลวร้ายในชีวิตนั้นอีกนะครับเราจะต้องเป็นในแบบที่เราอยากเป็นในแบบที่เราอยากให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นนะครับในแบบที่เราอยากมีชีวิตที่เราต้องการ เวลาเราดูภาพยนตร์เราจึงมักจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยจะดิ้นรนทุกวิถีทางนะครับของตัวเองเพื่อชัยชนะเพื่อชีวิตที่ตัวเองต้องการเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่รุนแรงที่สุดที่จะทำให้คนคนหนึ่งนะครับลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างได้มาซึ่งความปรารถนาของตัวเองนั้นเนี่ยมันมาจากปมด้อยของชีวิตหรือในสิ่งนี้เราอาจจะเรียกมันว่าสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากเจอมันอีกเลยในชีวิตของเรา ซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตแบบสุดๆเพื่อสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ซึ่งมันก็คือแรงผลักดันเชิงลบ หรือที่เราเรียกว่า negative pressure ซึ่ง negative pressure เนี่ยนะครับมันจะมีอิทธิพลที่รุนแรงมากกว่าแรงผลักดันเชิงบวก หรือที่เราเรียกว่า positive pressure เพราะแรงผลักดันเชิงลบเนี่ยมันจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยอยากที่จะหลุดพ้นออกจากชีวิตแบบเดิมๆที่ตัวเองไม่ต้องการจริงๆ คุณหมอจึงรู้สึกว่าถ้าที่ผ่านมานะครับเราพยายามที่จะใช้แรงบันดาลใจหลายอย่าง มองเห็นภาพความสวยงามของชีวิต พยายามจินตนาการความสวยงามของชีวิตที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้มันเกิดแรงบันดาลใจ เกิดมีพลังในการที่จะลงมือทำลงมือสร้างชีวิต สร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตา แต่ในที่สุดเนี่ยหลายคนก็ไม่สามารถทำมันให้ประสบความสำเร็จได้สักทีหนึ่ง วันนี้เนี่ยจึงอยากให้เราลองหันมามองในอีกมุมหนึ่ง โดยการใช้แรงผลักดันเชิงลบ สิ่งที่อาจจะเป็นปมด้อยในชีวิตของเรา สิ่งที่เราอยากจะหลีกหนีมันไปให้พ้น เช่นชีวิตของเราในอดีตเนี่ยเราอาจจะเคยมีความยากลำบากในชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก ข้าวก็ไม่มีจะกินเงินก็ไม่มีจะใช้ แล้วความยากลำบากเนี่ยมันก็ยังตามหลอกตามหลอนเรามาจนถึงทุกวันนี้ดังนั้นเนี่ยเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่อยากเป็นคนที่ไม่มีเงินไม่พอใช้อีกต่อไป เราไม่อยากเป็นคนที่มีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย ชีวิตที่มันมีแต่สร้างหนี้สิน ชีวิตที่ไม่เคยหลุดพ้นหนี้สินมากี่สิบปีแล้ว เราไม่อยากเป็นแบบนี้อีกต่อไปในชีวิต แต่เราต้องถามตัวเราเองว่าสิ่งเนี้ยมันใช่หรือไม่ มันมีความรุนแรงทางจิตใจมากพอที่จะเป็นแรงผลักดันเชิงลบให้เราลุกขึ้นสู้ แต่ถ้าใช่เราก็ลุยเลยนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงบ้านที่อยู่อาศัย เราก็เช่าบ้านมาตลอดชีวิต เราไม่ต้องการชีวิตแบบนี้อีกแล้ว เราต้องการมีบ้านเป็นของตัวเอง เราอยากที่จะซื้อบ้านด้วยเงินสดเหมือนที่คนสำเร็จเขาทำกันบ้าง รถที่เราใช้อยู่ก็เก่าเต็มที ซ่อมแล้วซ่อมอีกขับไปก็ไม่รู้ว่าเครื่องมันจะดับกลางทางตอนไหนชีวิตมันยากลำบากเหลือเกิน เราอยากหนีไปให้ไกลจากสิ่งเนี้ย อยากมีเงินซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงเหมือนที่คนสำเร็จเขาซื้อกัน เวลาลูกขอเงินไปซื้อของเล่นบ้าง ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนบ้าง เรารู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยเงิน ที่มีอยู่เนี่ยมันก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง เมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้สักทีหนึ่งแต่ละเดือนไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เงิน แต่เงินก็ไม่เคยที่จะมีให้เราใช้ได้อย่างพอเพียง ไหนจะเรื่องไปเที่ยวในต่างประเทศหรือในประเทศก็คงไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าไม่มีเงินเหลือมากพอที่จะทำแบบนั้นได้ เวลาที่พ่อแม่เจ็บป่วย ก็ไม่สามารถที่จะพาพ่อแม่ไปรักษาโรงพยาบาลดีๆเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าเราไม่มีเงิน สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปมด้อยของชีวิต แล้วก็ตามหลอกหลอนเราจนกระทั่งแม้กระทั่งในปัจจุบันชีวิตของเราก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวอย่างของการคิดถึงแรงกดดัน คิดถึงแรงผลักดันเชิงลบ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีชีวิตแบบนี้อีกต่อไป เราอยากที่จะเป็นคนรวย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดสาย มีความปลอดภัยในทรัพย์สิน มีความปลอดภัยในชีวิต มีชีวิตที่สุขสบาย ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ ไม่ต้องแบกความทุกข์อยู่ทุกๆวัน และถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ ก็อาจจะเห็นได้ง่ายๆเลยก็คือเราอาจจะไม่อยากอ้วนไม่อยากมีน้ำหนักเกินนะครับ อีกต่อไปนะครับ กรณีนี้เราจะต้องคิดด้วยตัวของเราเอง คือถ้ามันเป็นสิ่งที่มันตอกย้ำชีวิตของเรา มันทำความเลวร้ายให้เกิดขึ้นกับจิตใจของเรา มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการจริงๆในชีวิต นั่นแหละครับ เราถึงสามารถที่จะนำมาใช้เป็นแรงผลักดันเชิงลบให้กับตัวเราได้ แล้วให้เราลุกขึ้นมาสู้นะครับ ไม่ต้องทนอยู่กับรูปร่างน้ำหนักส่วนเกินของเราที่มันทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากอีกต่อไป นะครับ จะนอนก็หลับไม่สบาย แถมบางทีมีโรคตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคมะเร็ง แต่ถ้าเพียงเนี่ยเราหลีกหนีจากการมีน้ำหนักส่วนเกิน เราหลีกหนีจากความอ้วนของตัวเราเอง ลดไขมันส่วนเกินสร้างกล้ามเนื้อ ทำให้มีรูปร่างที่มาตรฐาน โอกาสในการเกิดโรคต่างๆ มันก็ลดน้อยลงนะครับ ชีวิตของเราก็สุขสบายขึ้นนะ แต่สำคัญเลยก็คือมันต้องเกิดขึ้นมาจากความคิด เกิดขึ้นมาจากความรู้สึกว่านี่มันคือปมด้อยในชีวิตของเรา แล้วเราต้องการที่จะหลีกหนีมัน เราไม่ต้องการมันอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่คนอื่นมายัดเยียดให้เราลดน้ำหนัก เพราะนั่นมันจะไม่สามารถทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ ค้นหา พลังสร้างชีวิตของตัวเราเอง ด้วยการใช้แรงผลักดันเชิงลบ เพราะมันจะช่วยสร้างพลังให้เราเนี่ยพาตัวเองเนี่ยนะครับหนีไปจากสิ่งที่เราไม่ต้องการในชีวิต และมุ่งหน้าสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของเรา สู้เพื่อประสบความสำเร็จ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามีธุรกิจ AIMSTAR เป็นเครื่องมือที่จะปลดปล่อยสิ่งต่างๆ เหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเรา คุณหมอเชื่อว่าแรงผลักดันเชิงลบทั้งหลายเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองเลยนะครับ ที่จะนำพาให้เราเนี่ยกล้าคิด กล้าลงมือทำ กล้าที่จะส่งต่อความสวยงามของธุรกิจ AIMSTAR สู่ผู้คน และเราก็กล้าที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ตัดสินใจแบบสุดๆไปเลย ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ให้ได้ ไม่ว่าจะอุปสรรคใดๆเนี่ยจะเข้ามาท้าทายเราอีกสักกี่ครั้ง แต่เราก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ และเราก็จะค้นพบตัวเองที่แท้จริงว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือคนคนหนึ่งที่สามารถทำได้ เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ได้ เชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้ ทุกคนสำเร็จได้ในธุรกิจ AIMSTAR สวัสดีครับ